ดวงรายวัน วันที่ 2 มกราคม 2569 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ปราชญ์ผู้รอบคอบ ความสำเร็จบนรากฐานที่มั่นคง ภาพรวม ท่ามกลางความวุ่นวายของวัน ท่านจะเปรียบเสมือนเสาหลักที่นิ่งสงบและมั่นคง วันนี้เหมาะแก่การวางแผนระยะยาว การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา การกระทำใด ๆ ในวันนี้จะเน้นความถูกต้องและจริยธรรมเป็นหลัก ความสำเร็จจะมาช้าๆ แต่มั่นคงและยั่งยืน การงาน อาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง หรืองานแก้ปัญหาที่คนอื่นทำทิ้งไว้ งานด้านวิชาการ กฎหมาย แพทย์ และครูอาจารย์จะโดดเด่น เป็นวันที่ดีในการจัดระเบียบองค์กร หรือวางระบบงานใหม่ ระวังความเครียดจากการคาดหวังความสมบูรณ์แบบ perfectionist มากเกินไป การเงิน การเงินนิ่ง ๆ ไม่หวือหวา เหมาะแก่การเก็บออมมากกว่าการลงทุนที่มีความเสี่ยง ผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือด้านการเงินหากขัดสน ห้ามให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะมีเกณฑ์ไม่ได้คืน ความรัก คนโสด มีโอกาสพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า หรือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ สุขุม นุ่มลึก อาจพบกันในสถานศึกษาหรือวัดวาอาราม คนมีคู่ ความรักราบเรียบแต่มั่นคง เป็นคู่คิดคู่ปรึกษาที่ดีต่อกัน แต่อาจขาดความโรแมนติกไปบ้าง ควรหาเวลาไปทำบุญร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ สุขภาพ ระวังอาการปวดหลัง ปวดเอว กระดูก และความเครียดสะสมที่ส่งผลต่อระบบประสาท อุปสรรคและสิ่งที่ควรระวัง ความยึดติดในกฎเกณฑ์และหลักการมากเกินไป อาจทำให้ท่านดูแข็งกระด้างและขาดความยืดหยุ่น จนเกิดความขัดแย้งกับคนที่ชอบทางลัด คำแนะนำและแนวทางแก้ไข ลองผ่อนปรนและยืดหยุ่นบ้างในบางเรื่อง เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นโดยไม่ตัดสิน การนั่งสมาธิจะช่วยให้จิตใจผ่องใสและแก้ปัญหาได้ดีขึ้น สรุปดวงวันพฤหัสบดี ข้อดีหรือเด่น มีเหตุผล น่าเชื่อถือ ผู้ใหญ่เมตตา ข้อด้อย เครียดง่าย ยึดติด ขาดสีสัน เลขนำโชค 5 19 0 การเสริมดวง สวดมนต์บทพาหุงมหากาฬ และทำบุญสังฆทาน หรือบริจาคทุนการศึกษา